ตำรวจภูธรภาคสองสั่งตั้งกรรมการสอบกรณีการเข้าจับกุมของกรมการปกครองเรื่องบ่อนพนันในพื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกแล้วเจอนักพนันกว่าสองร้อยคนมีตำรวจปล่อยปละละเลยหรือไม่ครับ ตำรวจภูธรภาคสองสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับกรณีชุดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเข้าจับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนันบริเวณทุ่งนาตำบลบางปรากฏอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกว่ามีข้าราชการตำรวจบกพร่องปล่อยปละละเลยหรือมีส่วนร่วมรู้เห็นเรียกรับผลประโยชน์หรือไม่โดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามวันโดยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเปิดเผยนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อตรวจสอบว่ามีตำรวจนายใดเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่เนื่องจากบ่อนดังกล่าวมีผู้เข้าไปเล่นพนันมากกว่าหนึ่งร้อยคนถือเป็นบ่อนขนาดใหญ่และยังเปิดมานานด้วยเบื้องต้นจะมีคำสั่งย้ายผู้กำกับการสภ.องครักษ์ออกนอกพื้นที่ก่อนส่วนจะมีการโยกย้ายตำรวจนายอื่นอีกหรือไม่นั้นขอเวลาตรวจสอบก่อนจะสรุปอีกครั้งโดยก่อนหน้านี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเคยให้นโยบายไว้ครับหากพบผู้เล่นห้าสิบคนผู้กำกับการในพื้นที่ต้องรับผิดชอบแต่หากมีผู้เล่นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนผู้บังคับการจะต้องรับผิดชอบแต่กรณีนี้มากกว่าสองร้อยคนก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้บังคับบัญชาขณะที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านให้ข้อมูลสอดคล้องกันครับว่าบ่อนแห่งนี้เปิดมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วไม่เคยเห็นคนของบ่อนออกมาระรานชาวบ้านข้อดีมีบ้างแต่ก็ไม่มากไม่ถึงกับสร้างรายได้ให้ชุมชนครับ
แต่เขาก็ไม่มาเกะกะละลาอะไรชาวบ้านนะ
เฮ้อไม่มีหรอกเขาไม่มีมายุ่งกัน
อยู่เงียบๆไป
ขนาดคนนอกๆที่ว่าไม่ใช่ พนักงานไม่ใช่คนเล่นก็ยังไม่ได้เข้าไปนั่น
ครับครับมีมุมบวกมุมมุมดีอยู่บ้างใช่ไหม
<laughs> มี เออมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีอะเนาะ
เออ
ว่างั้นเถอะ
ครับ
ดีมั่งไม่ดีมั่งมันก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชื่นชมเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติการหักเหลี่ยมเจ้าพ่อครั้งนี้ครับที่สามารถเก็บความลับของปฏิบัติการได้เป็นอย่างดีตนติดตามปฏิบัติการอยู่ตลอดจนถึงตอนนี้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ส่วนที่มีการขอให้ตรวจสอบบ่อนที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
ไม่ ถามดีๆก็ตอบ
หากประชาชนมีข้อมูลหลักฐานก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่กรมการปกครองครับ
คือตอนเนี้ย ต้องมีต้องมี
ส่วนความคืบหน้าการร่างพรบประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex นายปกรณ์ นิมประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกามั่นใจครับว่าการปรับถ้อยคำให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลจะแล้วเสร็จภายใน ห้าสิบ วันตามกรอบที่รัฐบาลกำหนดตอนนี้ผ่านมา ยี่สิบ วันแล้วส่วนหน่วยงานที่เข้าให้ข้อมูลก็ยังคงเป็นหน่วยงานเดิมทั้งกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงการคลังครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ